ย้ายหน้างานแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูเจ้าซานี่ลงเทรลเลอร์กันหน่อย SY135C ทีมงานส.ธนากร สำนักงานอยู่ที่บ้านระกาสมเด็จ ตำบลกันทรม อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตนะ ยอดฮิตยอดนิยม คล่องตัว อีซูซุ น่าจะเป็น 4JG 97 แรงม้า คอมมอนเรล ใช้ปั๊มคาวาซากิ K7V บุ้งกี๋อยู่ที่ 0.6 คิวตัวนี้ ใบแท็กกว้างอยู่ 60 เซน เดินเข้าป่าไปแล้วพี่น้อง วันนี้เอารถดำมาวิ่งร่วมกับทีมงาน ส.ธนกรครับพี่น้อง เจ้าเด็กก้า 195 ครับ ซานี่ SY135C ครับผม คันนี้ก็ใหม่ป้ายแดงเหมือนกันนะ หลายปี โอ้โห ยังนิ่มนวลอยู่เลยนะ สุดจัดเลยครับ โอ้ ดินสวยครับผม ดินสวยมาก คล่องตัวเลยครับ เป็นเที่ยวแรกนะ เที่ยวแรก โอ้ ก้อนอย่างใหญ่เลย <laughs> อะไร อะไร อ๋อ <laughs> วิ่งกี่คันนี่ นู่น สองสามคันครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับทีมงาน ส.ธนกรครับผม นี่ ทีมงานเขา นี่ โอ้ สาขา <laughs> เอ้า สวัสดีเสี่ย
ครับผม ครับ
โอ้ เสี่ยธนกร
ครับ
วันนี้นี่มาอยู่ประจำการนี่แล้ว
ครับ
<laughs> อันนี้รับงานแสลงพันธุ์เนาะ
ครับผม
โอ้ นี่ ได้เวลาพอดีเลย
เวลาพักเที่ยง
เวลาพักเที่ยง
ครอบครัวก็จัด
นี่ นี่บอกที่แม่ครัว
นั่นแหละ ทีมงานแม่ครัว
อ๋อ
ช่วยกันละนิดกันละหน่อย ล้างจานให้ทำกับข้าว นี่ ว่ากันไป
อ๋อ ดำกี่คันนี่ วิ่งกัน
ทำอยู่สี่ห้าคันครับ
สี่ห้าคัน โอ้โห เห็นว่าใช้ซานี่ด้วยใช่ไหม
ครับ ซานี่
ออกปีไหนนะ กี่ปีละ
ออกเข้าปีที่ 3 แล้ว
ปีที่ 3 ไม่ธรรมดานะ
เหลืออีกปีกว่าก็
เหลือปีกว่าก็เป็นไทยแล้วนะ
ไทยแล้ว
โอ้ รู้จัก
พาทีมงาน
บริหารจัดการ
ปีกว่าก็
อ๋อ ซานี่ SY135C เนาะ นั่น นี่ครับ ใช้งานดีไหม
ครับ มันก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
โอเคเนาะ คล่องตัวอยู่
คล่องตัวอยู่ เพราะว่าอยู่ที่ว่าคนใช้เนาะ
อยู่ที่คนใช้เนาะ
อ๋อ อยู่ที่ว่า
อ๋อ โอเค
คนใช้ว่าชอบ
ใช้งานดีอยู่
ชอบ
XCMG ชอบอะไรก็ว่ากันไป
ว่ากันไป แล้วก็ยี่ห้อ เราเลือกซานี่เราก็ต้องบอก
ครับ ใช้ดี
ใช้ดี
<laughs> แต่ก็แรงดีนะ ปั๊มของเขา K7V ด้วย ปั๊มเขา K7 นะ
3 ปีแล้วก็
ไม่มีงอแงนะ ไม่งอแง
ไม่งอแง
อ๋อ ครับ
3-4 ปีข้างหน้าก็
นี่
ระบบถ่ายของเหลวมันก็ธรรมดาแหละ
อ๋อ
นี่ 500 ชั่วโมงถ่ายครั้ง
ครับ โอ้โห รถป้ายแดงนี่ไม่ธรรมดานะ
ครับผม
นี่ <laughs> เอาฝากรถดำไว้หนึ่งคันด้วยครับผม
ครับ ครับ ครับผม โอเค
นี่
อยู่ในทีมงานนะ
วันนี้ก็ได้
ทีมงานก็ดูแล
ทีมงานดูแลครับผม ไหนดูพ่อครัวหน่อยดิ บรรยากาศดีมากครับ <laughs> นี่ อู้ อะไรนี่ เมนูเด็ด ไหนพ่อครัวอะไรทอดอ่ะ เนื้ออะไร เนื้อสวรรค์บ่ เนื้อหมู โอ้ เอาใส่จาระบีไปด้วย
ใส่นี่ด้วย
โอ้ ชินจังก็มา นี่ครับ งานเราหมดแล้วครับผม มาวิ่งงานร่วมนะครับผม นี่ เอา ลากันไปก่อนครับผม ติดตามกันด้วยครับ ทีมงาน ส.ธนกร อยู่บ้านเดียวกันกับเสี่ยนุ้ยนี่แหละ ใช้ซานี่ SY135C เอา ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ